สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูหนุ่มอีกเช่นเคยครับในรายวิชาดนตรีครับ หลังจากชั่วโมงที่แล้วนะครับครูหนุ่มพาเด็กๆฝึกกดเพลง Mary Had a Little Lamb นะครับไปแล้วมาถึงสัปดาห์นี้เราจะมาเริ่ม เรียนนะครับโน้ตตัวใหม่กันนะครับเป็นโน้ตที่เรายังไม่เคยกดเลยนะครับคือโน้ตตัวลานะครับหรือโน้ตเสียง A หรือเสียงลาที่เรารู้จักกันดีนะครับ แต่ในแบบฝึกหัดนี้นะครับนอกจากจะมีโน้ตตัวใหม่แล้ว ยังบังคับนิ้วนะครับ โน้ตที่เรากดจะไม่ใช่นิ้วโป้งชี้กลางนางก้อย โดเรมีฟาซอนเหมือนเดิมแล้วนะครับอาจจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับดังนั้นนะครับเราต้องจำให้ดีว่านิ้วไหนกดโน้ตเสียงอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โน้ตที่1นะครับเลข1ก็หมายถึงนิ้วโป้งนะครับ เราจะใช้กดในโน้ตเสียง โดและเสียงเล เสียงโดและเสียงเลเราจะใช้นิ้วโป้งนะครับต่อไปเสียงมี เลข2ใช้นิ้วชี้นะครับเสียงฟาเลข3ใช้นิ้วกลาง เสียงซอนเลข4เราจะใช้นิ้วอะไรครับนิ้วนางสุดท้ายเลยเสียงลานะครับตัว A เราจะใช้นิ้วอะไรครับนิ้วก้อยนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่า โด เล มีฟาซอนลาโอเคครับทีนี้เราดูแบบฝึกหัดที่5ครับ แบบฝึกหัดที่5โน้ตตัวแรกที่เขาให้มานะครับคือโน้ตเสียงอะไรครับเด็กๆดูไปพร้อมกันเลยนะครับคือโน้ตเสียงลานะครับหรือเสียง A มันจะมีเลขกำกับนิ้วบอกนะครับเลขจะเขียนไว้อยู่บนหัวนิ้วเห็นไหมครับบนบรรทัด5เส้น เป็นเลข5นะครับแสดงว่าเราต้องใช้นิ้วก้อยกดลงไป เราวางนิ้วให้ถูกก่อนเลย นิ้วก้อยอยู่ที่เสียงลานะครับ ต่อไป นิ้วอะไรครับนิ้วนางจะอยู่ที่เสียงซอน นิ้วกลางอยู่เสียงฟานิ้วชี้อยู่เสียงมีและนิ้วโป้งจะอยู่ที่เสียงเลเราจะวางมือนะครับเริ่มจากเสียงเลนะครับไม่ใช่วางเสียงโดแล้วนะตอนนี้เราขยับมาเริ่มที่เสียงเลนะครับนิ้วโป้งจะอยู่ที่เสียงเล เล มีฟาซอนลา โอเคนะครับ เวลาเราจะกดโด เวลาเรากดโดเราต้องกดยังไง เราก็แค่เอื้อมนิ้วไปครับ โด เล โดเลนะครับแค่ขยับนิ้วโป้งไปนิดเดียวเราก็ได้เสียงโดแล้วทีนี้เรามาลองอ่านโน้ตเอ็กซ์ไซส์ที่5กันก่อนนะครับ1 2 1 2 3 4 ลาซอนฟามีซอนฟามีเลลาซอนฟามีเลมีโด 2โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ นอกจากจะอ่านแล้วนะครับ เป็นโน้ตตัวดำง่ายๆเลย ให้เราสังเกตอย่าลืมเลยนะครับ สังเกตตัวเลขว่าเขาให้ใช้นิ้วอะไรในการกด โอเค ทีนี้นะครับ เรามาฝึกร้องให้ช้ากว่านี้ เมื่อกี้อาจจะเร็วไป 1 2 3 4 ลาซอนฟา มีซอนฟา มี เล ลาซอนฟา มี เล มีโด 2 ลาซอนฟา มีซอนฟา มี เล ลาซอนฟา มี เล มีโด 2โอเคครับเด็กๆเราจะเล่นแบบฝึกหัดนี้ทั้งหมด2รอบนะครับอย่าลืมว่าโน้ตเสียงเล กับเสียงโดเราจะใช้นิ้วโป้งนะครับ เลมีแล้วก็เอื้อมไปโดนะครับ ง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ถนัดเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่ามันฝึกฝนนะครับมันฝึกฝน ทีนี้เราจะมาใส่จังหวะครับ เราจะมาฝึกกดไปพร้อมกันครับวางนิ้วก้อยที่เสียงลานะครับนิ้วโป้งจะอยู่ที่เสียงเลเตรียมตัว 1 2 3 4 ลาซอนฟา มีซอนฟา มี เล ลาซอนฟา มี เล มีโดอีกรอบลาซอนฟา มีซอนฟา มี เล ลาซอนฟา มี เล มีโด 2ดีมากครับเด็กๆเดี๋ยวนะครับ ต่อไปเพิ่มความเร็วขึ้นอีกนิดนึง เตรียมตัว 1 2ดูนิ้วให้ดี 1 2 3 4 ลาซอนฟา มีซอนฟา มี เล ลาซอนฟา มี เล มีโด 2ย้อนลาซอนฟา มีซอนฟามีเรลาซอนฟามีเรมีโดสอง โอเคเก่งมากครับเด็กๆแบบฝึกหัดนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ เด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่ถนัดเลยนะครับในการที่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งของนิ้วอาจจะยังสับสนอยู่บ้างนะครับดังนั้นเราต้องดูโน้ตให้ดีนะครับจำให้ดีเราอาจจะดูโน้ตไปด้วยดูนิ้วเราไปด้วยก่อนก็ได้นะครับถ้าเราคล่องเมื่อไหร่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจนิ้วแล้วนะครับสนใจแค่โน้ตเราอย่างเดียวก็พอ สำหรับชั่วโมงนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ